สัสดีครับแรงพื้นฐานทั้ง4หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้ง4ี่ที่กระทําต่อกันและกันในเอกภพหรือจักรกวาลได้แก่แรงโน้มถ่วงแรงเคลียแบบบอนแบบเช่นและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ครับแรงพื้นฐานทั้ง4หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้ง4ี่ที่กระทําต่อกันและกันในเอกภพืจกกิจักราลได้แก่แรงโน้มถ่วงแรงเลียแบบอ่อนแบบเช่นและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า สวัสดีครับ,รบแรงพื้นฐานทั้ง4หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้ง4ที่กระทําต่อกันและกันในเอกภพหรือจักรากกวาลได้แก่แรงโน้มถ่วงแรงเคลยแบบอ่อนแบบเชืน่นและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ดีครับแรงพื้นฐานทั้ง4หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้ง4ที่กระทําต่อกันและกันในเอกภพหรือจัก,กรวาลได้แก่แรงโน้มถ่วงแรงเคลียร์แบบ่อนแบบเช่นและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า